พูนผมแน่นไปไกลว่าอยู่เบาเล่นเป็นดีตัวนี้ อ่าสุ
มันสวบหมวกข่อยว่ะ
โอ้ สามโลอยู่บ่
โอ้ย มันตัวเดียวกันแต่ที่เขียวอยู่
ลอยเขาลอยออกบ่ โอ้ อ่า มันหนักสิมาอีกสัตว์เบิ่ง โอ้ยบอยบอยใส่ใส่
เอานี่เราที่เราครับว่าไป อืมอืม บอกให้เขาอวย
เอาให้เละ <laughs> โอ้ยตัวสีเขียว
อยู่ป่ะ
ตัวนี้น่าจะมีสี่ครับ
อยู่อยู่ เฮ็ดจังไงงง
ยังไงต้องมีสี่ตะกี้แกมาเล่นเนี่ยแกมาแกมากัดหมวกพานบอยเล่นพานบอยทำหมวกหล่น เออ
เออ
ไม่ถึงห้านาทีแกไปจิบอยู่ตรงโน้นอ่าฟองอากาศขึ้น จบเลย <laughs> โอ้ เป็นปลาเรียกปลาอะไรเนี่ย ปลาขี้เล่น <laughs> เลยเล่นลูกปืนซะโอเค
นี่กับหมวก
เออ
ปลุกน้ำหมวกว่า
เออแกมาจิบหมวกตรงนี้ ทีแรกเป็ดนักล่าไม่ได้เล็งตรงนี้นะเป็ดนักล่าเล็งไปประมาณว่าห่างจากจุดนี้ เกือบสามสี่สิบเมตรอ่ะเพราะว่ามันอยู่ติดติดกับห้าง วันนี้ลมแรงมากครับ ห้างขยับ โอเค จมอยู่ตรงนั้นเลย <laughs> เออ ชะโดขี้เล่นครับคลิปนี้ อ่า
ลืมไปเนาะมัน
แต่ไหนมันหลอกว่าพี่สัโอ้ยบ่ทันแม่งเอ้ย
ดูบ่ ดู
เออ ก็สิบ่ทันคาดวี่ปืนมาบางหนึ่งนี่ โอ้ย
โอ้มัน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 บ่หมูอยู่เด้
กึ่งดำใหญ่กว่านี้เออบักนี้ดมอยู่แต่ที่แรกแต่ดนแล้ว แต่ดมหมวกอยู่ที่แรกขึ้นไว้ลงไว้ แต่ว่าจังหวะนี่ขึ้นงามอยู่ บอยบอย ปากู ยิงตัวหลังเด้อยิงตัวหลัง โอ้ยห่างตี ตัวหลังบ่ได้จิบยิงตัวหลังเด้อ
ตัวหนาจิหรือเปล่า
ตัวหน้าจิบแล้วยิงตัวหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาหาเฮาล่ะ ยิงตัวซ้ายหรือตัวขวา ยิงยิงยิงตัวขวาเจ้าเด้อตัวขวาเจ้าเด้อ
ตัวนู่นตัวหนา
ตัวขวาตัวขวาตัวต้อง
หนา
ตัวขวามันได้จิบ
หนาแล้วก็ดี
เออตัวหนาตัวหนาบ่ได้จิบ เนี่ยมันหูขาวๆอยู่หันผมว่าคู่เดียวกัน เฮ้ยตายปืนกูละ ขอสามนัดได้ตัวนี้ ตื่นหมดตื่นเขาว่ากันโอ้ยตายปืนละ มันกายกายปืน เดี๋ยววนวนไปละ มันจะขึ้นอยู่ในป่าเขาเขาป่าแล้วเขาป่าแล้ว มันขึ้นหูนี่หูดำๆนี่ โอ้ยมันจะมาขึ้นไกลๆไปแล้ว โอ้ยบ่ทันแม่งเอ้ย โอ้ยไก่กับไก่โพด แงกบ่ทัน
นี่ปากมันเข้ามาดิ
โอ้
มันบ่ใส่ใบบัว กินเรื่องคือนี่ดิ แล้วบอก
ยิ่งโหลดไป ว่าถือนอกกันยิ่งโหลดครับ
นี่
อืม อืม
เออ
ให้ได้ยิ่งน้ำแน่
เอาแม่นั่น
อ้าวได้ผลได้ผลไปลงไปเอาลงไปเอามันมันสิดีดหนี
เอายิงซ้ำแล้วกัน
เออโอเคพอละพอละ อย่าไปยิ่งโตมันได้ปะนิ่นบ่ได้กินได้
ไปไปเอา
เอาเลยบอยเอาเลย จิบน้ำก่อน บจิบบอย มันบจิบนะ
บ่คิดได้ว่ามันบ่อยู่เลิกเลยสิมัน
รถ จิบสักก่อนที่จิบอยู่แล้ว
นี่ไปเรื่องมัน เอาแม่
จังได้กับจิบบ่
บ่ลงนั่น
มันบ่ทันมีขันอยู่อยู่ทั้งผิวน่ะ ไม่มีขันสักก่อน
เนี่ยน่ะเถิงบ่ปืนนั่น มาหนึ่งสอง นี่ ตัวมึง
อ้าวไง
จม
ยำเนี่ย
จมบ่ยำจมแล้ว อ่า
เดี๋ยวเขายิงอีกตัวหนึ่งมัน
สองตัวอะไรอยู่มองหัน
เสียเขาสิยิงตัวพี่มัน
บ่ยิง ดูวิวรอบๆนะครับ วันนี้เป็ดนักล่ามาที่ ไม้ภูกระแต นั่งอยู่บนห้างเหล็กเคลื่อนที่ ด้านนอกก็จะเป็น ห้างไม้สูงอยู่ประมาณสิบสองเมตร กับห้างเหล็กที่พานบอยทำเอาไว้ ล้มไปอันหนึ่ง ลมแรงมากครับวันนี้ก็ย้ายเข้ามา ยิงชะโดอยู่ในกอไผ่ พายุ ผ่านเข้ามา น้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นประมาณเกือบจะสามเมตรครับ ชะโด แมนแมนบอบอมองพันบอยซี่นี่ถือแล้ว ครับนี่ละนี่ละ ที่จริงผมว่ามันอยู่ซื่อมองขาเจ้าเหยียบอยู่นี่ละ ระยะที่ประมาณยี่สิบห้าเมตรครับ น่าจะเป็นชะโดไซส์ไซส์ประมาณสี่โลวันนี้เจอชะโดหลายตัวครับแต่ว่าจังหวะยิงไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า ปลาชะโดจะขึ้นทั่วไปหมด จิบซ้ายทีขวาที ไม่อยู่ตำแหน่งเดิม พานบอยดำลงไปแล้วนะครับ อยู่ตรงนั้นเลย น่าจะเห็น งมทีเดียวนี่ โอ้โห โคลนเต็มตัวเลยครับโอเคโอเค เอองมทีเดียวเจอเลย โอ้ตัวสวยครับ ตอนโดนลูกปืนน่ะตัวสีดำเนาะ แช่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ลงไปงมขาวจั๊วะเลยตอนเนี้ย คมนะเหงือกปลานะคมครับคมบาดมือ โอเคโอ้ไซส์สวยไซส์สวย น่าจะมีไซส์สี่ครับ โอเคมียิงปลานิลด้วยนะครับ โน่นลมพัดไปโน่นนะครับ ยิงโดนตาแล้วก็หงายท้อง ตามไปเก็บ ลมพัดแรงมากครับ อ่า มีมีรุ่นไซส์ประมาณสัก ครึ่งโลอยู่ตรงนี้อีกสองตัว โอเค โอ้โหได้ งมทีเดียวได้สองตัวเลย <laughs> เออแจ๋วแจ๋วโอ้ น่าจะร่วมโลไปครับ เออ อ๋อยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงโน้นแต่ตัวโน้นหน้าน้ำน้ำน่าจะลึก นะ โอเคโอเค ลืมถ่ายภาพใต้น้ำให้ดู ลงไปงมเจอสองตัวทีเดียวเลยครับกองกันอยู่โอเค ดูใกล้ๆแล้วน่าจะประมาณ เกือบสี่กิโลนะครับ ตัวนี้อาจจะมีสามแปดถึงสี่โล รอยกระสุนนะครับ สามนัด
ต้องเล็บของเจ้า
อยู่ตรงหัว
เรื่องนักกันนะ
สามนัดอยู่ตรงนี้นะครับมีทะลุหนึ่งนัด อีกสองนัดเนี่ยไม่เห็นรอยทะลุแล้วก็ใต้ท้อง ยิงซ้ำไปเล่นๆอีกนัดหนึ่ง
โอ้เขาคุ้มใจไปเป็น
อืมอืม บอกให้เขาอวยถึง
เอาให้เละ <laughs> โอ้ย โอเคแล้วก็มีปลานิลอีก อีกสามแต้ม ยิงไปสี่ตัว หาเจออยู่สามตัว โอเค อ่ะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามช่องเป็ดนักล่าครับ ชะโด ไซส์สี่โลครับนี้
เอาเลย
โอเคคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ